แต่จำได้นะตอนแรก ๆ ที่หนูเริ่มทำรายการหรือว่าทำทำอะไรเองอ่ะคุณพ่อก็คือก็ก็ก็ชื่นชมนะ
พ่อไปโม้โม้โม้ดีกว่า
ไม่ได้โม้มันเรื่องจริง
แบบเวลาเจอใครที่เวทีมวยก็จะไปโม้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ก็ก็เขาคงภูมิใจภูมิใจเนี่ยเขาบอกเฮ้ยลูกสาวพี่โอ้โหเขาแบบเริ่มทำนู่นทำนี่เองแล้วนะอะไรเออ
เริ่มทำ YouTube ค่ะ ประมาณอายุ สิบเจ็ด ตอนนั้นอยู่ม หก ค่ะ
อ่า
ใช่ทำ YouTube
แล้วคอนเซปต์ในในแต่ละตอนของ YouTube ใครคิดใครเป็นคนคิดขึ้นมา
หนูเป็นคนคิด หนูมีรายการใหม่ด้วยนะคะพี่แมทธิว
เหรอ ชื่ออะไรครับ
คือชื่อรายการว่ารถรับผู้ คือหนูออกรถปอร์เช่มา
อ่าฮะ
แล้วหนูก็เอารถปอร์เช่ไปรับผู้ชาย
โอเค
ก็เลยชื่อรายการว่ารถรับผู้ ก็ให้หนุ่มโสดมานั่งแล้วเราก็จีบเขา
คุณพ่อโอเคไหมรายการนี้
โอ้ยไม่มีใครติเลยค่ะพ่อนั่งดูล่าสุดติดมาแรง
ไม่ใคร
แบบว่าคลิปติดมาแรงอันดับสี่อะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
พ่อแบบดีใจมากอะไรเงี้ย
สุดยอดเลยคุณพ่อคุณพ่อเป็นคนแบบชอบนั่งดูของของเราเองปะ
ใช่ค่ะ พ่อก็จะนั่งดูคอมเมนต์นั่งดูเรตติ้งให้ลูกอะไรเงี้ยใช่
จริงมะเนี่ย โอ้โห
แบบเวลามีข่าวดราม่าอะไรเงี้ยพ่อก็ดูนะคะ
อ่าฮะ
<laughs> เวลาเขาด่าหนูกันอะไรเงี้ย พ่อก็เป็นคนดู
เหรอแล้วคุณพ่อว่ายังไง
ใช่เขาก็ไม่ได้แบบมาบอกอะไรหรือมาคุยอะไรกับหนูนะ แต่ว่าหนูว่าเขาก็คงเป็นมุมพ่อที่แบบจะต้องเช็คลูกอะเนาะ ลูกทำอะไรก็อยากจะรู้ไปหมดอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่า
อือฮึ
เขาไม่ได้เก็บมาแบบมาพูดหรืออะไรเงี้ย ถ้ามันไม่ดีอะค่ะ
ฮะ เข้าใจเข้าใจเข้าใจคุณพ่อสอนอะไรบ้างไหมเกี่ยวกับเกี่ยวกับตรงนี้
พ่อบอกว่ามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด
อ่าฮะ
ใช่ ซึ่งแบบเออ ก็จริง เพราะว่าคนเกลียดเราก็มีจริงๆพอเราพอเราเข้ามาเราจะรู้ว่าเออจริงๆ
มีแน่นอนอยู่แล้ว อ่ะ
เราไม่สามารถเปลี่ยนคนเกลียดให้มารักได้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
อือฮึ
แต่เราก็ต้องโฟกัสกับคนที่รักเราเยอะๆ แล้วเราจะมีความสุขขึ้นอะไรแบบเนี้ย
อ
อันนี้คือพ่อืก็สอน
ม
อันนี้เราก็ได้เรียนรู้เองด้วย
ก็จริงก็จริงแน่นอนนะ ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับ ในรายการ One Day with Matthew รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ MONO ยี่สิบเก้า กันนะครับ